Blow my whistle, baby, whistle, baby. Here we go. Whistle, baby, whistle, baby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 . Go on, girl, you can twerk it. Let me see you whistle while you work it. I'ma lay back, don't stop it. 'Cause I love it how you drop it, drop it, drop it on me. Now, shout let that whistle blow. Oh, oh, oh. Yeah, baby, make that whistle blow. Oh, here we go.
และพวกเราก็กราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้
ยังไม่จบ
อ๋อเหลืออีกเหรอ
ตอนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการช่วงขับซ่าทอล์ก
ครับ ครับ ขับซ่าทอล์กนะ เราจะแจ้งข่าวสารข้อมูลเชิงลึกเชิงวิเคราะห์
เฮ้ย
เชิงเจาะลึก
เฮ้ยเฮ้ย
เหรอ
ใจเย็น ขึ้นไปเลยอะไรนะ เป็นการเอาข่าวมาเล่าให้ฟังข่าวที่แบบ ผ่านมาสัปดาห์แล้วเนี่ย
เกี่ยวกับอาชญากรรม
ไม่ใช่
การฆาตกรรม
ไม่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 
ข่าวบอลนี่แหละ
อ๋อ
เฮ้ยใครช่วยเอายาให้มันกินหน่อยดิ
เฮ้ย
มันมาเต็มเลยวันเนี้ย
โทรหาหมอดิ
ตัวหาหมอหมอไม่อยู่
หาปู่
โทรหาปู่อะ
เฮ้ยพี่มันหยาบคายนะเอาแล้วเข้าเรื่องงงเรื่องงานเรื่องการเนี่ย
โอ้ มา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 
เออ
เริ่มข่าวแรกเลย
เออ
เฟอร์กี้อ่ะเฟอร์สันน่ะเขาบอกว่าเขาจะไม่ใช้นะเอาไอ้วิดิตคู่กับ
เออ ทำไมไม่ใช่อะไร
เลโออ่ะ
อ๋อลิโอทำไมอ่ะแก่แล้วอ่ะแก่ทั้งคู่แล้ว
แก่ทั้งคู่ไง แก่ทั้งคู่เนื้อข่าวว่า
เออ เออ
เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันน่ะ
อืม
บรมกุนซือ
เออ
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เออ
ยอมรับลีโอเฟอร์ดินานด์กับเนมายาวิดิตคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟ
อืม
ตัวหลักอ่ะ
อืม
ไม่น่าจะได้ลงเล่นด้วยกันอีกแล้ว
ทำไมครับ
หลังจากที่เสี่ยง <laughs>
อ๋อ
ส่งทั้งคู่ลงไปอ่ะ
อะไรแหมที่ตอนนั้นบอกแหมระดับโลก
ก็ตอนนี้ก็ลงไปก็ไปช่วยอันตะบันหมากแล้วล่ะดูแล้ว
ไม่ตอนนี้ก็มีตัวไอ้นี่มาของเขามา
ตอนนี้อีเวน
มีก็มีตัวของเขาอยู่
อ๋อ
เขาบอกนี่ไง ต้องสลับเอาจอห์นนี่อีแวนอ่ะ ของหลังชาวไอร์แลนด์เหนือ
มีลูกรักเขาอ่ะ
เพราะตอนเนี้ย เขาทำผลงานได้ดีด้วยไง
อืม
เขาบอกยอมรับเลยว่าตอนเนี้ยคู่เซนทามันแก่
อืม
เอาง่ายๆ
แหมก็จะมีคริส
ก็
แก่แล้ว
สมอลลิงอีกเนาะ
ใช่
มีคริสสมอลลิงแล้วมีใครนะอีกคนนึงที่ซื้อมาจากแบ็คเบอร์โรเวอร์พี่
ฟิลโจน
ใช่แล้วฟิลโจน
อ๋อฟิวโชน
นี่ก็ 3ตัวแล้วเนี่ยลูกรักเขาฟิลโจนเนี่ย
เด็กดาวรุ่ง ใช่
อืม
เฮ้ย
อ่ะ มาดูข่าวต่อไปกันเลยนะ
ไอ้พิตตี้เดินผ่าน
ยัง
เฮ้ยเก็บเหงือกมาไอ้บ้า
อ่ะ
ยิ้มเหงือกเลยเยอะแยะ
หลังเวทีมีทางทีมงานช่วยจุดธูปลงธูปไล่
มีพริตตี้ไปยืนดู
เอามาดูข่าวช่วงนี้ข่าวนะข่าวที่สองนะเฟอร์กี้เฮ้ยทำไมข่าวเขาเยอะเหลือเกินนะ
อ่า เออตอนนี้เขาอยู่ที่หนึ่งก็มีเยอะหน่อย
เฟอร์ ใช่เฟอร์กี้รับนะว่าคางาวะเนี่ย
อืม
ยังต้องปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกต่อ
ไอชินจิเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่อาซูจิคาของคางาวะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ชินจิไม่ยัง
ชินจิ
ใช่เซอร์เลฟูสันนะผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมหาอำนาจลูกหนังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
อืม
ออกมากล่าวเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าชินจิคางาวะกองกลางชาว ญี่ปุ่นจะกลับสู่ฟอร์มเก่งอีกครั้งเมื่อปรับตัวเข้ากับลีกผู้ดีได้เป็นที่เรียบร้อย
อืม
คือมิดฟิลด์ซามูไรเนี่ยจะไม่อาจเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ หลังย้ายมาจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังในบุนเดสลีกานะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็
อืม
เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เกมที่บุกไปเสมอราชัน เรอัลมาดริดนะ 1-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะรอบ
อ่าใช่
16 ทีม
ครับ
คือแมตช์นั้นนี่เขาเป็นกุญแจสำคัญ
ทำไมครับบ้านล็อกหรือไง
เออ
ปุ๋ยปุ๋ยอ่ะ
เอา ก็กุญแจเป็นกุญแจหรือเปล่า
อะไรวะ
มุกปุ๋ยมุกปุ๋ยมุกเนี้ย
เอาต่อ
เอาทั้งมองหน้าทั้งสตูเลยมุกอะไร
อะ อะไรวะเนี่ยอ่ะทำงานทำงาน
เออ
เอาถึงผมแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ข่าวต่อไปก็ยังไม่พ้นแมนยูอีก
เราไม่พ้นแมนอยู่มองกล้องนี้
อืม
เออ
กล้องนี้กล้องนี้เนี่ย
อ่า
มอง
กล้องไหนกล้องนี้
กล้องนี้
นี่
ข่าวต่อไปเป็นข่าวของกองกลางแมนยูไง
กองแกงแมนยู
เออ
อะไรนะอันเดสัน อันเดสันกองกลางแมนยู
อะไรสัน
เดี๋ยวขอโทษนี่ไม่ใช่รายการสอนภาษาไทยนะ
อะไรสัน
เร็วๆที่อ่านเนี่ยอ่านตามเนี่ย
อ๋อต่อไปอันเดอร์สันกองกลางแมนยูไงเขาบอกว่าเขาเปิดใจยอมรับกับผมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ยอมรับผมด้วยนะ
ว่าเขามีความพยายามที่ย้ายทีมออกย้ายตัวเองออกจากทีมแมนยูแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า
ทำไมอ่ะ
ก็คือเขากลัวไงเขากลัวว่าอนาคตเขาจะไม่ได้เล่นในทีมชาติบราซิล
บราซิลอะไรนะเขาอยู่โปรตุเกส
เออ
บราซิล
บราซิล
เขาอยู่บราซิลจะมาเถียงทำไมเนี่ย
เพราะว่าช่วงหลังไงท่านเซอร์ไงให้โอกาสในการลงสนามเขาน้อยเกินไป
เออ น้อยไป
นี่ถ้าเป็นมะม่วงนี่แกะกินได้แล้วนะเพราะว่าแช่อิ่มอย่างดีแล้วนะมา
ใช่ ก่อน
<laughs> โดนดอง
โดนดองนะ
แต่ว่าอายุเขายังน้อยนะอายุแค่
ใช่ใช่
24 ปีเอง
อ๋อ 22 ปีแค่นั้นเอง
อืม
24 24 24 แล้วแต่
อ๋อ24 ปี
เออ
ว่าเขายังเหลือสัญญากับแมนยูอีก3 ปีไง
อืม
ใช่ใครที่อยากจะซื้อพวกโอสถสภาอะไรอยากซื้อตัวมาซื้อได้ เขาต้องการย้ายทีมแล้วตอนเนี้ย
โอ้สดตอนนี้เอาตัวไม่
เออ
เออ
รอดแล้ววันนี้นักบอลแจกแต่กระดิ่งไอ้พวกM150อย่างเดียวแล้วตอนนี้
เออ
มาต่อไปคุณ
ได้นะคุณไม่ปุ๋ยนะมุกอย่างเงี้ย
เอา เออ
ซื้อ
ก็ขยันนี่เออยิงยิงไม่บ่อย
ก็ยิงทีเดี๋ยวก็ขำเองนะ
เออ เออ
อ๋อยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย
มา มาถึงข่าวของ
มาถึง ข่าวเยอะข่าวแยะเกิน
แมนซิตี้กันบ้าง
มาย้ายไปข้ามเมืองกันบ้าง
เขาบอก ลือ เขาว่าเรือใบ
ลือเลยกันนะขนาดนี้
เร่ง ดึงลาวดุ๊ก
อ๋อไอ้ลาวดูที่ทำแฮนด์บอลน่ะใช่ไหม ของสวอนซีป่ะล่ะคุณ
ใช่
นะผมพูดผิดตรงไหนนะเขาทำแฮนด์บอล
เขาเป็นกุนซือเขาเป็นกุนซือ
เอาเหรอ
เขาเป็นกุนซือของสวอนซี
ไอ้แล้วไอ้นั่นมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวแป๊บ
เขาจะดึงมาแทนมันโชไง ไปไหนอะ
เอา
ก็เอามาสคริปต์มาดู
ไอ้นี่เดินเดินมันอยู่บ้านเลย
ก็ผมอยากรู้
ไม่ได้ปรึกษาเลย
ว่ามันชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
เอาไปข่าวนี้ก่อน
อ๋อไอ้นั่นมันเวนเล้าเลดมั่วแล้วมาเราดูพี่มั่วแล้ว
เอาแต่จะทำขนาดนี้ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้
แล้วพี่จะเถียงขึ้นมาทำไมอะตะเกีย
เอาเหรอ
ไป
เขาบอกอยู่
เริ่มข่าวก่อน
เออมา
บอกแมนซิตี้อ่ะปัจจุบันอ่ะตามหลังแมนยูอยู่ถึง11 เอ้ย12คะแนน
อืม
แล้วก็ตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2 ปีซ้อนเลยนะ
<laughs> เริ่มแล้ว
ทำให้มีข่าวออกมาเลยว่ามันชินี่เนี่ยกุนซือคนปัจจุบันอ่ะอาจถูกปลดออกจากตำแหน่งได้ ก็คือเขาจะ ตัวเต็งเลย ที่จะเข้ามาแทนก็คือ ลาวดุฟ
คนนี้เหรอพี่
ไม่ใช่
<laughs> คนนี้แหละไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เป็นนี่
อันนี้เป็นนักนี่ น้องคนนี้
ไมเคิลลาวดุฟอ่ะ
รออยู่นะ รออยู่นะ
เมื่อก่อนเป็นนักบอลนี่เทพมากเลยนะ
อ๋อ
อยู่เดนมาร์กมีพี่น้อง ไมเคิลลาวดุฟกับแบร์ลาวดุฟ
อ
อยู่ชุดเดียวทำไมเคิลเนี่ย
ื ม อ๋อ
จะเอาอะไรกันเลยพอแล้ว
ก็อ๋อแล้วไงอ๋อ
ก็คือเนี่ยคนเนี้ยเป็นตัวเต็งที่จะมาแทนมาชินี่
เดี๋ยวก็เหมือน
เขาว่ากันมา
ดึงมาจากสวอนซีเดี๋ยวก็เหมือนทีมกลางตารางอยู่ทีมอ่ะ
การตาราง
ก็ยังเละอยู่นะทีมนั้นอ่ะ
อ๋อลิเวอร์พูลล่ะ
โค้ชจากสวอนซีเนี่ยได้เรื่องทุกคนนะ
อืม
เขาถนัดทำทีมเล็กหรือเปล่าพอเจอทีมใหญ่แล้วปรับตัวเองไม่ได้ไง
ใช่ใช่
อ๋อปรับตัวไม่ได้
ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่ทีมใหญ่แล้วนะ
ทีม
ก็เป็นทีมกลางๆตารางไงนะ
ก็ดูจากตัวเตออะไรก็ไม่น่าใช่ทีมใหญ่
อันนี้ครับมาดูอีกข่าวดีกว่าครับตอนนี้ตัดมาครับ
อืม
ตื่นหรือยังวะนะทีมกราฟิกอะเฮ้ย ทำงานเนี่ย
สวิต
มั่วซั่วไปหมด
เบอร์อยู่
มาดูข่าวนี้ครับเทอร์รี่แจงข่าวแล้วทะเลาะเบนิเตสไร้สาระ
อ่า ใน
ไร้สาระยิ่งครับ มาดูครับจอห์นเทอร์รี่ประการหลังสุดแกร่งของสิงโตน้ำมันครามเชลซีนะครับทีมอภิมหาเศรษฐีแห่งศึกพรีเมียร์ลีก
อืม
ปฏิเสธข่าวทะเลาะกับราฟาเอลเบนิเตสผู้จัดการทีมชั่วคราวนะ
อืม
ผมน้อยใจได้แค่ชั่วคราว นะหลังเกมที่พ่ายสาริกาดงนิวคาสเซิล 2-3 เมื่อวันที่2
ไม่จะเล่นอะไรนะ
เดี๋ยวฟังก่อน
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยชี้ว่าเป็นเรื่องไร้สาระครับ
ครับ
นะข่าวทะเลาะกันทั้งคู่นี่ก็คงทะเลาะกันจริงเนี่ย
อืม
คือกุนซือชาวสเปนลังเลในการส่งกัปตันทีมคนนี้ลงไปหลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บ คือเจ็บมาพอเจ็บไปเนี่ย ไอ้ทิมเคฮิวกับอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ จับคู่กับใครเดี๋ยวไปนึกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาบอกนะครับ
กลับไปคิดเป็นการบ้าน
เจลี่ เกฮิวอ่ะทิมเคฮิวเลย
เกลี่เกเดี๋ยวทีมเกฮิลนั้นมันอยู่นู่นแล้วมั่วแล้วพี่
ออสเตรเลีย
เออ
จะเถียงผมทำไมเนี่ย
เอา
ฮะ
เอาต่อเลยต่อเลย
คือว่าแกรี่เกฮิลเนี่ยจับคู่กับ
เออ
นึกกันนี่ นึกอะไรนะ
เทลี่เทลี่
เทลลี่ไง
ไม่ใช่เขาไม่จับคู่กับเทอร์รี่เขาจับอีกคนนึงแต่ก่อนเทอร์รี่จับคู่กับใคร
ไอ ไอ ไอเดวิดไอลุยส์ไอลุยส์
เนี่ย
ที่มาจากเบนฟิก้าไง
เดวิดลุยอ่ะ
คือเกฮิลเนี่ยจับ
เออ
อืม
คู่กับเดวิดหลุยเนี่ยจนเข้าปักจนจอห์นเทอร์รี่ตอนเนี้ย
อืม
ทำไมอ่ะ
ตกกระป๋องไปแล้ว
ก็แก่เหมือนกัน
ใช่พอตกกระป๋องไปนี่ไงเขามีบอกทำไมไม่อ่านล่ะเนี่ย
อืม เออ
เออ
ทำไมวะเนี่ย
ดู
เขามีให้ดูไหมไม่อ่านล่ะ
เออนั่นแหละเดวิดลุยส์นี่แหละ
ใช่ครับแกรี่แกฮิวกับเดวิดหลุยเนี่ยเขาจองตัวจริงไปแล้ว
เออ
อ๋อ
ทีหลังอ่านให้มันถี่ถ้วน
อืม